ครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาต้อนรับเพื่อนเกษตรห้าสิบสองนะครับมางานเกษตรโคราชเก้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นงานที่ ที่มีรวมศิษย์เก่าของเกษตรโคราชทุกๆรุ่นนะครับมา ร่วม ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเวทีเครื่องเสียงนะครับ มีแดนเซอร์หนึ่งคนก็มาแล้วล่ะครับก็กำลัง warm warm กันอยู่นะ ครับงานเกษตรโคราชเก้าสิบสี่ปี รุ่นห้าสอง รวมตัวกันที่บ้านสวนบุญมณี รีสอร์ท ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วเรา โคราชเก้าสิบสี่ปีเราเจอเพื่อนๆเกษตรโคราชห้าสิบสองเยอะแยะมากมายวันนี้คนที่มาไกลที่สุด คือ ลุงมิตรเรานะครับเอาเป็นไงเอาเอาเอารู้สึกเป็นไงบ้างโอ้โห
ว่าไง
เป็นไงบ้างเดินทางเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงร้อนร้อนร้อนหลายๆร้อน
เอ่อมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจที่ได้เจอครูยุพิน
อ๋อครูยุเหรอ
โอ้ยทำไมทำไมโตโตขึ้นเยอะ
อะไรโตอะไรโตขึ้นเยอะ
เจอผู้สาวเจอผู้สาว
ฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ้าว เป็นไงบ้างครับเพื่อนโพเรา
เหมือนเดิมครับเอาคนมาฝากครับ
ฮะ เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมยังไง
ครับ
คืออะไรวะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมยังไง
มาเจอมาเจอมาเจอแฟนเก่าที่เอาผัวใหม่อ่ะเสียใจอย่างแรงเลย
ขอบคุณมากขอบคุณเป็น
ดีครับเห็นเพื่อนๆมาดีใจ แล้วก็
อ่า
มีความสุขที่เห็นเพื่อนๆหน้าตาอิ่มเอิบกันหมดทุกคนเลยนี่
เอาละ อิ่มเอิบกันเลยเหรอ
อ่า <laughs> ความเฒ่าไม่มี
โอ โอเค ทางนี้บ้างทางนี้
ความเฒ่าไม่มีมีแต่ความมีแต่ความหนุ่มขึ้น
โอเค
อ๋ออ้าว ดีใจมากวันนี้มาเต็มที่เตรียมพร้อมมาหลายวันแล้วนะมารับเพื่อนๆนะแล้วก็มีของมาให้เพื่อนๆกินด้วยวันนี้เยอะแยะหลายรายการ
สุดยอดเลย
มีมีเล่นเกมเนี่ยนะวันนี้พาเล่นเกม
เตรียมงาน โอเค
เออนะครับ
โอเคครับ
สนุกสนุกค่ะ
คู่อ่ะเป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
น้อยก็น้อย อ่าน้อยแต่ไม่น้อยนะคะ
เป็นไงบ้าง
วันนี้เออมาเจอเพื่อนก็
โอเค
โอเคค่ะ มีความสุขนะคะ
เออใช่เออแล้วตื่นเต้นด้วย
ก็อ่า ตื่นเต้นมีความสุข
คนมีแต่สวยๆโอ้โหเนาะหน้าตา
หลุดหลุดจากคุกมาแล้วดีเนาะ
ก็ค่ะ มันมันดีค่ะ ดีกว่าอยู่ในคุกนะคะ
เออโอเคขอให้มีความสุข
จาก หมู่หมู่สามค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะครับ แนะนำตัวหน่อยนะ
เป็นคนหมู่สาม
อ๋อเป็นไงบ้าง บรรยากาศเป็นไงบ้างครับเพื่อนแมว
บรรยากาศดีอบอุ่นค่ะเพื่อน
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่นมากมีความสุขเหมือน
ได้ทาน
รู้สึกว่าเหมือนเรากลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
เป็นเด็กอีกครั้ง
ใช่เรามันยัง เป็น วัยทีนอีกครั้งหนึ่ง
ไวทีเนาะโอเคครับขอบคุณที่มาฮันนีมูนกัน
ค่ะ
ในบรรยากาศแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนเรืองเป็นไงบ้าง
ก็ ยังรอเพื่อนๆอีกหลายคน
นะ
ก็รีบๆมานิดนึง
คนนี้คนเดิมนะ
อ่าคนเดิม
คนเดิมนะ ยืนยงโอภากุลนะ
อ่าคนคนสุดท้ายแล้วล่ะ
คนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนดีใจไหมเนี่ยดีใจนะ
ไม่รู้จะดีใจดีไหมอะ
เพื่อนเรืองศักดิ์นะครับก็วันนี้ก็มาเจอกันนะก็โอเคนะครับก็มา
โอเค ครับ
ควงคู่กับ
อ่าโชคโชคโชคดีทุกคนโชคดีทุกคน
สาวๆทายเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกสนานมากค่ะได้เจอเพื่อนวันนี้เพื่อนเยอะมากเลย
โอ้ โอเคเยี่ยมเลย
ค่ะ
ใส่เสื้อเป็นทีมเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยงามนะครับเกษตรห้าสอง อันนี้ทำอะไรอยู่ครับนี่
กำลังทำแจ่วดีขม
ถ้าสายทานต้องมาตรงนี้นะเจ๊ออง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เอาแจ่วบองมาด้วยไหม
มีเพื่อนเอา วันนี้ไม่มีแจ่วบองมียำแหนม
อ๋อยำแหนม
คอหมูย่างนมย่าง
นานๆจะเจอกันนี่ไม่รู้เขาคุยอะไรกันบ้างคุยอะไรกันบ้างครับ
คุยกันว่าดีใจที่เจอกันครั้งแรก
อ๋อโอเค
เปียกปีนี้เปียกเขาเปียกสำรอง
เปียกมาครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้างเปียก
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะได้เจอเพื่อนๆทุกคนน่ารักดีเป็นกันเอง
อ๋อ โอ้โหเยี่ยมเลยเอาคนกลางนี่ใครตัวเล็กกว่าเพื่อนเนี่ย
น้องน้องเล็กค่ะ
น้องเล็ก อ๋อเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ ดีใจด้วยค่ะ
ฮะ
ดีใจค่ะ ที่ได้มาเจอเพื่อนๆค่ะ
ดีใจนะ โอเค
คืนนี้เห็นบอกว่าจะไม่หลับจะนอนคุยกันทั้งคืน
เต็มที่นะเต็มที่นะครับ
จะร้องเพลงค่ะ จะร้องเพลง
โอเคครับขอบคุณครับเอาว่าไง
ปนอง
เออ
ทักทายเพื่อนๆหน่อย
พี่น้องพี่น้อง
ปนองเทียมขุนทศ
อะ
เทียมไทยสงฆ์
เทียมเทสง
เตรียมไทยสงยังไม่แท้ เออเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
เอามีอะไรคุยกับเพื่อนๆบ้าง
อ๋อที่มาเจอกันวันนี้มีแต่ความปลาบปลื้มดีใจไม่มีอะไร
คนข้างๆนะใครแนะนำหน่อย
คุณประดิษฐ์ครับเพื่อนการเรียนห้องเดียวกันเลขที่
โอ้
เลขที่ก็ติดติดกัน
กันเลยนะ
อ๋อโอเค
ผมประดิษฐ์ชินวงศ์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน
คนนี้ผ่านไหมคนนี้ผ่านไหม ได้ข่าวว่าเก่งทุกเรื่องอ่ะ ถูกไหมฮะอันนี้ใครนี่ใครเอาแนะนำหน่อย
อันนี้คุณเด่น
คุณเด่น
เอารายงานตัวหน่อย
คุณเด่นขอมีกา
นะแนะนำตัวหน่อย
ผมเด่นเด้อ
เด่นขอ
ขอ
มีข้าวเหนียวที่อร่อยที่สุด
โอ้ข้าวเหนียววันนี้เอาข้าวเหนียวใหม่มาไหม
เอาเอาข้าวเหนียวใหม่มาสองกระสอบนะครับ
แต่ แต่แฟนคนเดิมนะ
คนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
โอเค น่ารักจังนะคู่นี้ครับก็ขอบคุณ
คนเดียวที่สุดในโลก
ท่านเกษตรโกนะครับอืมพา คุณครูมาด้วยนะครับก็มาบรรยากาศงานก็จะเห็น
บรรยากาศเดี๋ยวเตรียมเตรียมผัด
ว่าไงเอาพ่อมึงว่าไง
ไม่รู้ฮะมาไงอ่ะ
ไม่รู้
เอามางานนะพูด
หาตัวอ่าหาตัวยากไหมเนี่ย ฮะ
อ่าไม่ก็ยากหรอกก็มันธรรมดา
อ่ามีอะไรคุยกับเพื่อนๆบ้าง
ไม่มีไม่มีไม่มีวันนี้ปีใหม่วันนี้ปีใหม่
เออมีอะไรสารภาพ
กันหมดแล้ว
เออมีอะไรสารภาพ มีอะไรสารภาพบ้าง
สายหมี
มีอะไรสารภาพเอาเลย
เออถามมาก่อนสารภาพเลยที่ผ่านมาน่ะของจริงนั่นแหละ
เข้ากล้องเข้ากล้อง ของจริงเออ
ไม่ได้โกหกเลยกูเดินตามสายมึงนั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเค อ่าวันนี้เราก็มาอีกหนึ่งคู่นะเจ้าพ่อโนนแดงนะฮะ โนนแดงประไทยเป็นไงบ้างครับมีความสุขยังไหมฮะ
อ๋อตั้งใจมามากครับ
โอ้ตั้งใจนะครับกับแม่บ้านเนาะวันนี้ปิดร้านมาเลยใช่ไหม
ครับมีความสุขมากครับ ปิดร้านมาเลยครับ
โอ้โห
อ่า
ปีนี้ต้องเต็มที่
งดขึ้นเวรครับไม่ไม่ขึ้นเวรครับ
งดเลยครับงดทุกอย่างเลยครับ
อ่า ล็อกไม่ขึ้นเวร
งดทุกอย่างเลยนะ
ตั้งใจมาครับ
อ๋อโอเค
เออ
เสี่ยวินเราเองนะครับ
จากโนนแดงครับโนนแดงประทายโคราช
เสี่ยวิน ครับขอบคุณทักทายเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆที่ยังไม่มาเอาทักทายหน่อย
อ่าถ้ามาทานให้รีบมานะครับ
โอเค
อ่าเพื่อนเพื่อนยังรออยู่
เอาสักหน่อยนี้เอาสักหน่อย
เพื่อนๆยังรออยู่
อ่าคุยคุยหน่อย
รู้สึกว่า มาทุกปีก็มีความสุขทุกปีเลยค่ะ
ทุกปีนะ ต่อไปเราต้องมีพันธสัญญากันว่าเราจะมาทุกปีเนาะ
ค่ะ
ปีหน้าก็จะมาแน่นอน
รู้สึกยังไงบ้าง
โอเคครับโอเคดีเลยดีเลย
เออแหม
เดี๋ยว
อุตส่าห์ว่าจะ
เมียว่าจะไม่ได้มาไง
เออทำไมทำไมถึงได้มา
คือ เออไม่อยากบอกเมียล่วงหน้า
อ๋อเหรอ
บอกปุ๊บมาปั๊บ
มันมาเลยใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวคลิปนี้จะส่งไปไปทั่วเลยนะเนี่ย
ส่งไปก็ไม่รู้
อ๋อ
เพราะเมียไม่เล่น
โอเค
สวัสดีครับ
นี่นะครับ
อ่ะ
สิ่งที่ไม่คาดหวัง กลุ่มที่ตั้งใจมายังไม่เห็นหน้าเลยนี่นี่ดู
เชิญ เชิญเพื่อนๆหน่อยเชิญเพื่อนๆหน่อย
ตั้งใจดีมาเนี่ย
โอเค
คน
เป็นเพื่อนห้าสองพร้อมแล้วใครยังไม่มายังมาทันครับ
น่า เออ
อ้าวขอไลค์หน่อย โอ้วันนี้ใครนี่คนนี้ใครจำเพื่อนได้ไหมนี่
อ่า
สุรัตน์ครับสุรัตน์สุรัตน์
สุรัตน์ สุรัตน์พิมพ์พิมายป่ะ
โอ้สุรัตน์พินพี่ไม้โอ้โหยินดีมากเพื่อนครับ
ใช่ มันมีมาโนพิมพ์พิมายอีกติดต่อไม่ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมโพครับโพ
สุดยอดอันนี้
หนูลิงมาครั้งแรก
อ้าว คนนี้ครั้งแรกใช่ไหม
เอ่อ
คนนี้มาทุกครั้ง
ขอตอดอน
เออ
ไม่แน่ใจ
เอาชวนเพื่อนๆหน่อย
ทีมหนึ่งจำได้จำได้หรือเปล่า
เจอกันเจอกันมาครั้งแรกเพื่อนมาครั้งแรกครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับอย่างสูง
โอเคครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเค
แม้แต่เคยเกษตรก็ยัง
วันนี้ผู้กองนิด
นี่
ทีมไหนตะกี้ทีมทีมสองใช่ไหม
ผู้กองนิด
ครับ
เราทีมสองเราทีมสองสองครับ อ่าพลาดตรงตรงตรง
อันนี้คุณนาย
อันนี้คุณนายนะครับ
เรือนิดนึงเพราะว่า
นาย
ตอนแรกผม
เรือเนี่ยตัวคัดท้าย
เรียนเกษตรได้อะ
คัด
ผมจะจัดกิจกรรมเขาเรียกว่าอุ้มอุ้มอ่ะ
ซ้าย
เออผมยาวเกษตรเนี่ย
อุ้มกิจกรรมที่อุ้มเออนั่งเก้าอี้อ่ะ
ไม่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 ถ้าขออนุญาตถ้าถ้า
นะ ได้เห็นใจเจ๊ออน
ถ้าอุ้มนั่งเก้าอี้เนี่ยผมขอขอสลัดจิตได้ไหมอ่ะ
ขอบายก่อนใช่ไหม
ไม้ก็ได้ไหม
โอเคขอบคุณครับโอเค
เออ
ลงทีมมันไม่ได้ใส่สีกรรมการกรรมการหลงทีม
วันนี้เพื่อนสำราญได้เข้ามาร่วมงานกับคุณนายด้วยนะเออนี่เป็นคุณนายเนาะเอ้า
คุณวินิตทีมสอง
มา
ฮะ
มามาครั้งแรกครับมาครั้งแรก
เป็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างฮะเห็นบรรยากาศ
อ๋อโพโพทีมสองลูก
สนุกสนานดีครับ
ได้จังมาลูกทีมมายัง มันยืดได้มันยืดได้ มันยืดได้
สนุกสนานเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่มา
กติกาแจ้งกติกา
โอ
ของมั้นยืดมันหดได้ครับนี่
ที่ถามเมื่อกี้ว่าออกจากถ้ำมาได้อย่างไร
เสือพี่เสือพี่เสือครับ
เพิ่งเพิ่งได้ลายกลุ่มครับ
พอมาครั้งเดียวติดใจเลย
เออเหรอโอ้
เอาผู้หญิง
เพิ่งได้ลายกลุ่ม
โอเค
พอดูรู้เลยว่ามา
คุณสำราญนะครับ
ผู้หญิงสามผู้ชาย
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับโอ้โห
ไปเลย จับชาวบ้านเอาไปด้วยก็ให้ก็เป็นผู้ชายเออเอาไปเอาไปอยู่ฝั่งนั้น ไอ้พ่ออย่าไปใกล้เขามึงอยู่คนละทีม เขาจะวิ่งผัดกันจริงไหนมึงรู้ยัง เอาผู้ชายแค่สองคนก็พอใช่ไหม เดี๋ยวจะจะ อาสำนักมานี่ นักกีฬาอย่าวุ่นวายกับกรรมการนะ
ของของอันนี้นะ แฟนแฟนแฟนลองสวมแล้วเด้อ
นักกีฬาหน่อยไปยังกันนะ
ก่อนนะครับใส่แล้วก็มาหาให้ผู้หญิง
แลนมาแลนมา
วิ่งมา
แลนมาให้เปลี่ยนให้ผู้หญิงถอด
ถอดให้ผู้หญิงแล้วก็
นั่น
แมน
แล้วกับผู้ชายทั้งนั้นก็แลนมาเปลี่ยนผู้ดี
โอ้เข้าใจง่ายนะเออ
แล้วก็ชนะ กรุณาเอาผ้าขาวม้าออก มึงเนี่ยใส่ตั้งสลุงใส่ผ้าขาวม้าไอ้หัดเย็น
ดีแล้วเธอจะเขาเก็บคะแนนเมื่อกี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาเตรียมหาลูกไม่ใช่ก็หาคนอยู่
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ มึงอย่าวุ่นวายมึงมาทีหลัง
วิ่งไปนู่นไป
วิ่งไปให้
เออนั่นแหละ
เออ
เออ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  เออนี่ทดลองทดลองทดลอง เร็วเร็วจะจะ
เออ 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 พอก่อนพอก่อน
เอา
พอก่อน
อ้าวอันนี้ sample sample sample
พอก่อนอาจารย์ดนตรี
sample sample ลองลองอันนี้ลอง อันนี้ลองอันนี้ลองนะครับนี่ลองเอาไป
อันนี้รองอาจารย์ดนตรี
ไป เอาเล่นเล่นเอาเล่นเล่นอยู่ เห็นอันนี้นะ กองเชียร์กองเชียร์บอกว่านี่เดี๋ยวก่อนกองเชียร์บอกว่าให้ใส่ให้ถูกทางด้วย อ่านะครับมา
เอาสรุป
ผู้ชายมีกี่คนสี่คนก็ได้
ชายสองหญิงสอง สาม
นักกีฬารู้สึกจะคึกคักจังเลย อ่านะครับเดี๋ยวกันนะครับ
กรรมการพร้อมถ้ากรรมการพร้อมแล้วยกมือบอก กรรมการพร้อมแล้วยกมือบอกสามเอาแลมา มันจอบมันจอบ
เอาละครับเอาเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
เมานักกีฬา
ชนะแล้วพอแล้ว
น้องฟังความรักไม่สดใส บอก
เอาชนะแล้วหนึ่งทีมทางนี้ชนะ
เอาชนะแล้ว ตรวจสอบก่อน
ขอตรวจก่อนนะคะข้างหลังไว้ข้างหน้าแล้วกลับมาเข็ดไหม ค่ะสีเขียวชนะนะคะ ใส่ถูกต้องค่ะ
เอาชนะ
เอาสองในสามเหรอ
สองในสาม
เอากติกา กาคือสองในสามเสียงว่า
เขาเกิดอะไรขึ้นนะมาดูกันนะครับเป็นลมเลยนะครับ
สาวแหล่โอ้สาวแหล่ คนนั้นสุขสันต์ลานพบในงานผ้าป่าสามัคคี
อาตกลงนะครับ คือมันมีหลายเกมไม่ใช่มีแค่สองเกมนะครับเกมนี้คือทีมด้านนี้ชนะนะครับคือเมื่อกี้
ทีมเขียวชนะ
ทีมเขียวชนะนะครับ จะทับจะหนึ่งครับนะครับเกมต่อไปคือ แขนด้วนใส่กางเกงนะครับ
ใช่
เอาตัวแทนที่เก่งที่สุดนะครับมานะครับ
เอากี่คนจะมาอยู่ทางนี้ จับไว้จับไว้
ไม่ไม่ไม่ต้องมาทางนี้ไม่ต้องไล่ไปไกลหรอกนะครับเอานี้นะ
อันนี้นี้ผัวมาเที่ยว
เดี๋ยวจะบอกก่อนอะไรที่หนึ่ง
หนีผัวมาเที่ยว
ทีมหนึ่งทีม
ทีมหนึ่ง
อันนี้
สอง
ทีมสองนะครับ
ก็ผัวหนี
นะครับกองเชียร์กองเชียร์อยู่ไหนกันหมด
ผัวหนีมาเที่ยว
อากองเชียร์
เชียร์สองสอง
อันนี้คือที่คือเล่นเกมนะครับเกมแขนด้วนใส่กางเกงนะครับ
เลย
เอาโอเคเอาเอา
เออนี่สีแดงให้เหมือนเดิมให้เหมือนเดิม
โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือตอน นี้นะก็
same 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 same
ก็ให้ให้ทดลองก่อนนะครับ ยกโดดยกโดดยกโดด โอ้ก็นอนลงไป
กองเชียร์อย่าวุ่นวาย
นะครับมา
นี่นะครับนี่ ดูอากัปกิริยาของ คนที่ย้อน ไปวัย
เอานี่ sample sample นะครับอันนี้
สิบเจ็ด
sample เอา stop เพลงก่อนครับ stop เพลง
ตอนที่สมัยเราเรียนปวชปวสเนาะ
อันนี้คือแค่ sample sample นะ
นี่แหละครับดูพี่น้องดูครับพี่น้อง ดูเป็นไปได้เลยครับพี่น้อง
นักกีฬารู้สึกเป็นไงบ้าง
เหนื่อยแต่ว่าอายุเหนื่อยตอนอายุนี่เท่าไหร่เนี่ย เหนื่อยตอนอายุเท่าไหร่
ห้าเจ็ดอายุห้าเจ็ดหวยออกวันนี้นะ
ไม่ใช่หรอก ไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกคือเหนื่อยนั่นแสดงว่า
อันนี้อายุแปดห้า
พา พาพาเด็กอายุสิบเจ็ดไปเที่ยวมา
แปดแปดห้า
นะครับ ครับตอนนี้ทีมผู้หญิงเอาผู้หญิงมาผู้หญิงมา เองมามามา
ผู้หญิงเขา
หายเนี่ยผู้หญิงแต่เห็นผู้หญิงผู้หญิงมามา ไม่เอาใช่ไหม
อันนี้เป็นไวน์นะครับ ไวน์สับปะรดนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นอะไร
เหล้าบวย
เหล้าบวยอ๋อเหล้าบวยสามสามปีนะ
เหล้าบวยสามปี เหล้าบวยสามปีค้รับ
โอ นี่เขาเรียกว่าไม่ไม่ทิ้งแถว
เอานักกีฬาก่อนนักกีฬาไป ลดน้ำหนัก
อันนี้เขาเรียกไม่ทิ้งแถว เขาเรียกไม่ทิ้งแถวกลัวเมียเหงา ฮะ
นี่มาปีแรกใช่ไหม
เออนี่ดูผลของการมาปีแรกครับ เนี่ยจะประมาณนี้แหละครับอารมณ์ของคนมาครั้งแรก นะเออสนุกนะอยู่บ้านไม่เคยสนุกนะมา <laughs> โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย นะครับเพื่อนมาปีแรกก็จะประมาณนี้แหละครับอารมณ์ประมาณนี้ครับ อันนี้เสียมานะเสียมา อ้าวสรุปแล้วจะรู้นี่นี่ ฮะ ประมาณ ห้าห้าสิบกว่าคนก็โอเคแล้ว
ที่พวกเราที่เพิ่งมาครั้งแรก
หลายคนอยู่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข่าเขาดิ เออ อันนี้ซุมซอยจุนะครับคุณซุมซอยจุมาจาก
ซอยจุซอยจุ
ร้อยเอ็ดมาจากสารคาม
ใจครับปลานะปลา
มาจากปราจีนบุรี
เอาเลยครับ
นี่ซุมซอยจุนะฮะ
ส่งนกหวีด
โอ
หนึ่ง
้
อาเย่ดังๆเย่อีกรอบนะครับเย่ เอา เย่ดังๆครับเย่ดังๆ
วันนี้พักเช้า กาแฟนะจ๊ะกาแฟข้าวเหนียวไข่ทอดไข่เจียวข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะ กาแฟดริป วันนี้ขานี่ขาลุยเลยเนี่ยปิดงานเลยเนี่ยสุรัตน์ อันนี้เมนูพิเศษเลยนะครับอะไรลองมาดูนะครับโอ้โหเจียวบองสุดยอดนี่เขาใครเจียวบองใคร โกเอาเฮียโกเดี๋ยวดูเจียวบองนี่คนทำเจียวบองอ่าสุดยอดอาจารย์ อันนี้ก็มีปลาทอดมีไข่ต้มเนาะโอเค อืม เฮ้ยช่างใหญ่มันเอาเมียมาด้วยไหม
หลานเราไปเป็นอาจารย์อยู่
รับนี่ มีนะมีมีแม่หน่อยมาด้วยใครอยากได้มีบ้าง
ทอดปลาป่า
ก็ใครจะไปรู้มัน
เช้า
ไม่ได้ขายกาแฟ
เอายำมันเดินเหินได้ปกติเลยนะไปนู่นไปนี่มันขับเองไหมร่วมเมียครับ
ครับเอง
เนาะ ต้องฟื้นไปเหมือนกันเนาะ
เมียมันเป็นภาระอย่างเดียว
ใครเมียเป็นภาระบอกมา
เมียยำเป็นภาระอย่างเดียว
เหรอ ภาระอะไร
ไม่ใช่มึง
ไอ้กู
เมียพามาด้วย
ไอ้กูเมียมึงล่ะ
กินอาหารเช้ากัน
ดีเจ็ด
breakfast
ครับขับรถขับรถเองไหม
เป็นไข่เจียว
ครับเองเหรอวะแล้วไงเขาจะไปทำงานได้
ใครใครจะเหมือนอาจารย์อาจารย์อะไรนะที่แฟนสุดทางใช่ไหมหรืออะไร โอ้โหเมื่อคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถอยรถรอเขาก่อนยังขึ้นไปร้องเพลง ไม่ได้ขึ้น เมื่อคืนสามีกูไปนากลางดึกคณะ นี่นี่มันปัญหาเรื่องจะกลับบ้านเร็วเดี๋ยวนี่ที่มันไม่เมาดอก ชอบไปนา
ภาคเช้า
แล้วไปทำอะไรนะ
อันนั้นเย็นกว่า
กอกค่ะกอก
ตายหรอกเนี่ย นี่อาหารเช้าเรา
ไม่สบาย
กันเหรอโอ้โหมีหลายชุดเว้ย สวัสดีครับ มาทำอะไรนี่แถวเนี้ย เขาอยู่กันมุมโน้นน่ะ
มันก็ใกล้เคียงแหละแต่ว่าถ้าว่า
แต่เราที่ว่าย่างนี้เขาที่มา
Hello.
เมื่อวันที่เหงา
นี่
จับใจ
หมดไม้งาม
ไม่มีใคร
ศิลปินเดี่ยว เกษตรห้าสอง สุดยอดเลย ทีมดริปกาแฟเรา นี่สาวปากช่องนะฮะ มาเป็นครั้งแรก สุดยอดเลย แกอยู่ไหนก็จะอยู่ครัวนะครับ
พอไหมเอาอีกไหม สองมัด
แกอยู่ไหนก็จะอยู่ครัวนะครับ
พอไหมเอาอีกไหม สองมัด
เอาเย่หน่อยเย่อีกรอบนะครับเย่ เอา เย่ดังๆครับเย่ดังๆ